ไม่โทรหาพี่หาดกับพี่หาดเขาออกมารถใหม่ไงแล้วนี่เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
พี่หาดไปไหนอ่ะ
มึงโทรตามมาดิไอ้สัตว์
ซื้อด้วยเหรอ
นี่ไงเขาพี่ทัศน์โทรตามอยู่
ซื้อให้เมียหรือเปล่าซื้อให้เมียหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยเขามีเมียแล้วเหรอ
เออ ขนมปังไงพี่
อีเฮียมาแล้ว
หาอยู่ไหน
อีเฮียมาแล้วฟักเกอร์แซดว่ะ
อยู่ไหน หน้าสยามออกรถแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ แซดทำไมอ่ะ
ไม่เขาเขาสวยสุดในเมืองแล้ว
เอ้าพี่มารอร้านรถเนี่ยพาเสี่ยมาจะมาดูรถอ่ะไอ้เชี่ยจะซื้อรถแต่ยังไม่มีรถจะขับไปไปร้านรถเลย
สยาม
จะจะซื้อรถแต่ไม่มีตังค์ขับซื้อโอ้ยเฮียกระจอกใช่ไหมเลย
เออ
นี่ไงรถเสียเสียจอดทิ้งจอดว่าง
เอ้าอ๋อเสียทิ้งไว้
รถเลย
โอ้โห
อ๋อเสียโดนจับ
ไอสัตว์รถกูกูโดนจับไงเฮีย
เสียทิ้งจอดว่าง
อ๋อที่ไหนพี่หาดอ่ะไอ้แค่บอกมาสยาม
นี่ไงเบบี้อะแล้วเบบี้เสีย
นู่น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 ตรงกลาง
อ่ะเฮ้ย
เสียเสีย
ตรงกลางนู่นนู่น
เสียได้เสีย
ทิ้งเบบี้แล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับไอหาดไงกูรับไอหาดไง
เสีย เสียได้เสีย
เด็กเสีย
ไหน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 
เสียได้เสียนะร้อง
อยู่ตรงนู้น
ไหน
เพลงอยู่นั่น
ตรงนู้นตรงกลาง
ไหนไหน
ไงนั่นไงร้องเพลง
ตรงกลาง
ไหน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 
อยู่อ่ะ ร้องเพลงอยู่นั่นไงร้องเพลงหัวส้มๆนั่นไง
ไอสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กกูไอเหี้ยนี่คือมันเด็กแบบนอกรีดไอสัตว์
ไว้วันนั้นยังตัวติดกันอยู่เลยนะเดีย
ไอเหี้ยวันนั้นมันแค่วันนั้นดิวะไอสัตว์กูมีคนใหม่แล้วไอเหี้ย
อ๋อปล่อยปล่อยซื้อปล่อยซึมปล่อยซึม
แย่แท้
คนคนใหม่คนใหม่กูชื่อน้องน้ำเสียวไอสัตว์ของจริง
ไปให้หน่อยปะล่ะ
ใครน้องน้ำเสียงไม่เคยได้ยิน
ใช่เหรอ
โทรไหมโทรได้ไหมอ่ะ
ไอไอไอเบบี้นี่มันเด็กไปแล้วไอเหี้ยมันมันเก่าแล้วไอห่างไปรถกูไอห่างไปรถกูไอสัตว์
เฮ้ยเอา
เสี่ยจะไปไหนอ่ะ
เอาไปส่งมึงซื้อรถไงไอ
ดูรถไง
ไปดูก็ใครจะไปซื้อรถไม่ใช่หรือไงล่ะ
เหี้ย
เออ
โอ้โหขับ เอ็กซ์ เจ็ด เลยนะเสี่ย
โทษว่ะโทษว่ะเหี้ยมันตังมันเหลือว่ะตังมันเหลือตังมันเหลือ
อืม
เฮ้ยมึงอย่าอย่ามึงจอดไอ้เหี้ยคันรถพิการดิไอ้สัตว์สัตว์เดี๋ยวกูถ่ายรูปลงทวิตเตอร์เลยไอ้เหี้ย
โอ้มันคนละ มันคนละ
เฮียขับรถเหรอเฮียขับรถเหรอ
มันคนละช่องโอ้ย
แม่งไอ้เหี้ยแม่งจอด
เสี่ยตามตามเลยวะตาม
แม่งจอดที่
โอ
เลยวะ
แฮนดิแคปไอ้สัตว์แม่งจอดที่คน
้ย
เนี่ยกระเป๋ามาว่ะ
พิการไอ้เหี้ย
เนี่ย
เสียเสียสาวสาวมาสาวมา
เอา ไหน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 
รถซื้อรถให้คันนึง
เฮ้ยเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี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 โอ
สวัสดีครับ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 สวัสดีเฮ้ย้
ยพอเถอะ
ไอ ไอสัตว์พวกมึงคุกคามพี่กูจะถ่ายถ่ายรูปลงติดเทรนก่อนไอ้เหี้ยชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อไอย่า
แย่แย่เสียงหล่อเสียงหล่ออุ้ย
ชื่ออะไรนะ
ไอย่าครับ
ไอ้ย่าเสียงใหญ่มากเลยฮะชอบผู้ชายตลกป่ะเนี่ย
ไอ้ย่า
เฮ้ยไอ้
ไอ้ย่าจีจีไอ้ย่าจีจีน้องสาวโน
ไม่เป็นไรว่ะเฮ้ย กู
ไอ้ยาจีจีเออ
เนีย
กู
นี่ไงน้องสาวโน
ไอ
น้องสาว
เนีย
เอาอีกแล้ว
โนเนียจีจี
อ๋อ
ไอประเทศเฮียเนี่ยมันญาติเยอะจังวะ
ไอ้ยาจีจี
เออก็ว่าไอ้
ไอสัตว์
จำได้แล้ว
ย่า
เอางี้เราเราเราผัดกันจีบน้องอาย่าเลยไหมว่าแบบใครจะได้เป็นคนพาน้องซื้อรถน้องน้องอาย่ามาทำอะไรครับ
มาดูรถครับ
มาดูรถนี่มีรถขับเล่นหรือยังฮะ
อ๋อไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยฮะโอเคไปไอ้ตาตามมึงละ เฮ้ย
ไม่
ไม่
อะไรอ่ะอะไร
จบง่ายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไอเราไอเราก็ต้องเลือกซื้อให้คืออะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่กูเดินออกมาเดี๋ยวกูไปตู้ เอ ที เอ็ม กูดูตังค์กูก่อน
ไปดูดูตังเอาดูตังเอาไปไปดูตัง
ก่อนไอสัตว์มึงอย่าเพิ่งเอิญมึงอย่าเพิ่งเอิญมั่วซั่วดิเหี้ยอย่าไม่ดูตังค์ในบัญชีเลยไอ้ห่า
ทัด ไอ้ทัดเข้าไปทัดเข้าไป
ไอ้ตัดไอ้ตัดไอ้ตัดตามไอ้ตัดไอ้ตัดตามมึงดูตังค์อ่ะ
สวัสดี
อย่าดูตังค์กันดูตังค์กัน
ไอ้ยา มีแฟน
เฮ้ยเฮียมีตังค์อยู่แสนนึงสัตว์โอเคโอเคเฮียมีตังค์แสนนึง
แย่
โสดอยากให้ลูกพี่เรียกมาไหมอยากให้ลูกพี่เรียกมาไหม
ไอ้ตัด ไอ้ตัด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 เข่ายูนิคอร์นมึงแทงนมน้องไอ้สัตว์เข่ายูนิคอร์นมึงแทงนมน้องไอ้สัตว์บอก เฮียเถอะมาหน่อยมึง
มันขึ้นมา
นี่นี่นี่
ไม่
เอง
ตามตามพี่หาดตามพี่หาด
ทักเลยไม่ทักเลยเข่าแทงน้อง
ห่าเอ้ย
ตามพี่หาดตามพี่แล้วพี่หาดอุ้ย
อืม
เอาละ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 
อย่าอย่า
<coughs> ไม่ทราบว่า
ครับ
จะมาซื้อรถไปทำอะไรครับ
ขายให้ขนมปังเนี่ยขายให้ขนมปังเนี่ย
ไปไปขับเล่นนะคะ
อะไร
เอ่อซื้อรถไปขับเล่นครับ
เย้ ไม่ดีอย่าไม่ดีไม่ดี
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจีบหญิงก็เล่าเรื่องผีไว้เหี้ย มึงฝากถามดิโกโปเปล่าโกโปเปล่ามึงฝากถามโกโปเปล่า
เล่นอะไร
เอ่อน้องอาญาโกโปป่ะฮะ
ตอนนี้ไม่ได้โกครับ
ชื่อชื่อชื่อช่องชื่ออะไรฮะ
มึงอย่าติดอ่านดิเดี๋ยวเขารู้มึงมีพิรุธไอ้สัตว์
ไอย่าจีจี ไอย่าจีจีค่ายม่วงครับ
ชื่อใจเป็นไงคน
ไอไอย่าจีจีสะกดนิดนึงได้ไหมฮะ
ย่าเลยย่าจีจี
เออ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 
มีข้าวปะเสียมีข้าวปะเสียมีข้าวปะ
A I Y A แล้วก็จีจี ครับ
เฮ้ยข้าวข้าวมี มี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 
A I Y A G G
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
ไอไอมีข้าวนะครับ
อะไรนะอะไรนะช่องอะไรนะช่องอะไรนะไอ้
ฮะ
ยังไม่เสร็จเลย
เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์
เมียโทร
อายา
โทรศัพท์มา
มาปะเนี่ย
อายาอายา
โทรศัพท์มา
เมียโทรมาปะเนี่ยเมียโทรมาปะเนี่ย
อายา อายาอายาอายา
ตกใจนึกว่าเมียโทรมา
ไอ้เหี้ยเมียโทรมาปะเนี่ย
เอ่อคุณอายาขอพูดอีกทีครับเสียพอดีเสีย
เอ่อ
ไอ้ไอ้ย่าอะไรนะไอ้ย่าอะไรนะ
ไม่ได้ยิน
คุณอะไรนี่คือน้องมึงนะชัด
อายา
ไอสัตว์น้องมึงแท้ๆไอเด็กเหี้ย
คุณคุณอะไร
อายาจีจี
น่าจะเป็นญาติห่างๆมั้ง
ไอ้ย่า ห่างห่างขนาดไหนฮะ
ห่างเหินห่างเหิน
พูดพูดทำเหี้ยอะไรฮะ
ขอโทษ
ไอ้ย่าจีจีไม่เคยเปิดกล้องเลยฮะไม่เคยไม่เคยเปิดกล้องเลยฮะ
ลองลองลองนิดนึง อยากรู้อยากรู้เป็นไงอยากรู้เป็นไง
เจอแล้วกู
ไม่มีกล้องอ่ะ
เออ
กูเจอแล้วกูเจอ
ไม่มีกล้องอะทำไมไม่บอกเสียฮะเสียจะได้ส่งโกโปรไปให้ฮะ
อย่า อยู่ไปอีกแล้ว
เสีย
เออเออเออเอาท่านี้เอาท่านี้
หมดอะไรเงี้ย
นี่ไอ้ย่ามาซื้อรถอะไรครับ
ไอมาดูเฉยๆอ่ะไอยังไม่มีเงินเลยครับ
อุ้ยหัวใจไปที
อะไรนะครับ
ประมาณแป๊บนึงนะครับก่อนก่อนที่จะเคลียร์เรื่องรถผมขอเคลียร์เรื่องไอ้ชายหาดก่อนนะฮะ
เช็คเช็คความรู้สึกเช็คความรู้สึกเช็คความรู้สึก
เจดูดูติดแทนดูติดแทนเย้แก
เรียบร้อย
เรียบร้อยสัตว์
ต่อจากนี้คือขับหนีนะเสียต้องขับพาผมหนีแล้วล่ะเอาจริง
มึงกูว่ามึงเคลียร์เองนะไอ้สัตว์ ยังไงดีวะ
สรุปเราไม่ได้ซื้อรถ
รถราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
จะ จบดิวจะจบดิว
ประมาณ
ไอยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
มาถึงขั้นไหนอะฮะ
ไอเคยขับเจตเตอร์มา
ในระหว่างที่กำลังอยู่ในเมืองนี้จิบกระท่อมไปด้วยไหมฮะลิ้นดูเหลวๆเหมือนลิ้นชาชาอาญาจิบกระท่อมมาฮะ
เสียไอเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เอาแล้วโทรศัพท์เข้าแล้วกู
อะไรอะไร
รับดิรับดิรับดิ
เอาเอาอาญาเสียทรงแล้วไอ้เหี้ยอาญาเสียทรงแล้ว
อย่าเพิ่งรับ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 
รับดิ
แป๊บนึงนะฮะขอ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 เพื่อนเสียเคลียร์เมียแป๊บนึงนะฮะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เนี้ย
อะไรนะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยอะไรนะเสียงสูงด้วยสัตว์เสียงสูงด้วย
ป้ากำลังจีบสาวอยู่นึกว่ามาแม่โทรมาเนี่ย
เย้จ้า บอกมากับเพื่อนบอกมากับเพื่อนไอ้เหี้ยบอกเดี๋ยวค่อยกลับ้
โอ ย
บอกรอไปก่อนมากับเพื่อนเว้ยไอ้เหี้ย
โอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้แม่งลูกชาย
โอเคโอเคโอเค
นู่นโทรมาอีก
ช่วยเหรอ ลูกชายช่วยเหรอลูกชายช่วยเหรอเฮียลูกรู้งาน
โอเคครับโอเคจบจบแล้วฮะจบตรงนั้นงานตอนจบแล้ว
ต่อครับต่อครับอยากได้รุ่นอะไรรุ่นอะไรคุยไปพี่
ต่อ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 
สรุป
พี่ตั๊ดแนะนำ
พี่หัดไป
สรุปจะซื้อรถอะไรนะฮะ
ได้พี่ตั๊ดพี่พี่หาดแนะนำได้แหละ
ไอเคยขับเจตเตอร์ครับแต่ว่าไม่รู้ว่า
ตัวใครไอ้ตัวใคร
คันอื่นมีอะไร
ตัวใคร
โอ
น่าสนใจบ้าง้
เคยขับเจตเตอร์เคยขับเจตเตอร์ไหมฮะโอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้นนะครับ
อื ม
ไม่เคยเลย
ของเสียอันนั้นแต่ผมขอเจสเธอได้ไหมฮะเจสเธอได้ไหมฮะ
อุ้ยโอ้
อะ
ไม่ยุ่งดีกว่า
โอ้ยเย้
เจ๊อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ยุ่งดีกว่า
ให้เช็ดเช็ดรถให้เธอ
ของจริงเลย น้อยแต่มากเรียบแต่โก้โง่แต่ใช่ใช่เลย
เช็ดเช็ดรถให้เธอเช็ดรถให้เธอเมื่อกี้
โอ้ไอเฮียมึงไปตีบวกที่ไหนมาเนี่ยไอสัตว์
เขาจะซื้อเจสเตอร์ไงแต่สำเนียงผมอ่านว่าเจสเธอไง
เออก็จะเช็ดรถอ๋อ คือเราจบอังกฤษมา
เจสเตอร์อ๋อ
มันคันเท่าไหร่อะครับ
เจสเธอ
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอะครับ
อ๋องั้น
เสียเสียเสียถอยมาดีกว่าเสีย
งั้นงั้น งั้นเข้างั้นเข้าไปดูก่อนไหมฮะ
เสีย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 
อุ้ยเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
เยี่ยม
เสีย
โอ้ยโอ้ยเมียมาเมียมา
เยี่ยมมาตาย
เสียเสีย
แยกแยกไอสัตว์แยกอุ้ยเหี้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยอนาถ
อุ้ย อุ้ย
ตายเลย
เฮีย
เหี้ย
ตามตามไปดูเสีย
ตายเลย
ไปแล้ว
เสียตามไปดู
ไอ้
ตายเลย
เสียเร็ว
ย่าไปแล้วไอ้ย่าไปแล้ว
ไม่กูเปล่ากูเปล่ากูยกมือก่อนเปล่ากูไม่ยุ่งเปล่าเปล่ากูไม่ยุ่งเปล่า
ตามไปดูก่อนแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไหนเหี้ย
เปล่า
มา
ไปไปไป
น้ำ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
นี่เหรอนี่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ใช่เหรอ
ใครวะ
ใช่ปะ
ไอ้ทิ้ง
ใช่วะ
ใช่ปะ
เหรอ
ใช่วะไปทิ้งเหรอ
เฮ้ยใคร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 
ไม่ไม่พี่หาดไปไหนอ่ะ
ปะการังแน่นอนเชื่อผม
เมียเมียพาไปเที่ยวครับ
เสียเสียเสีย
เยี่ยม
โอ้ยเมียมา
เยี่ยมมา
เสียเสีย
แยกแยกไอสัตว์แยก
จริงเหรอ
เมียพาไปเที่ยว
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถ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 
ใช่ครับใช่ใช่ไป
โอเคโอชิ
ไอ้ขับขับไม่ได้
ไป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 
พหายละ
ต้องให้เสียขับ
ไอ้ขอบขับไม่ได้
อ่ะเอา
ให้เสียให้กูกดต้องให้กูขับมึงลงมาไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกระทืบไปมึง
ไหวป่ะ สภาพนี้
mark มึง mark มึง mark เลยมึง mark เลยมึง mark เลย
ความ ของเมียที่นี่แน่นอนเชื่อผม
mark เลย mark เลย mark เลย
มาแล้วเสียมาแล้วเชื่อผม
mark ดิ mark ดิเหี้ย mark โอเคโอเคโอเคใครชวนจีบหญิงไอสัตว์พวกมึงไอเหี้ยแม่งไอสัตว์เอางี้เราผัดกันจีบน้องอาญาเลยไหมผัดกันจีบจีบจีบน้องอาญาเลยไหม
โอ้ยเสียเดินปี่เข้าไปหาก่อนเลย
เสียเสียเริ่มเลยเสียเริ่มก่อนเลย
เหี้ย
โอ้
เสียปี่เข้าไปหาก่อนเลยเมื่อกี้
แม่ง เนี่ยควายล้วนๆนะไม่มีวัวปนเลยเหี้ย
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงปังเสียจานเสีย
เฮ้ยมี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 เสียเสีย
ไอ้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 กระตกไอ้
ลงรถลงรถก่อนลงรถก่อน
เกือบเกือบเกือบ
เสีย
อยู่ในน้
อุ้ยเสียเสียเสียแล้วแล้วเสีย
อยู่ในน้ำเสียพี่หาอยู่ในน้ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ในน้ำไหนวะ
ไอ้เหี้ย
แม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะ
เหี้ยไหนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ยอยู่นี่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 เสียเสียจะตายปะเสียไอ้เหี้ยเสีย
ำเสียเสีย เสียตาย
เสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสีย
เสียขึ้นมาก่อน
เสียขึ้นมา
เสียจะบอก
เสียเสีย
เสียก่อน
ไปเสีย
จะตายเสียจะตาย
กดชิป
ชิปเอสเสียเสียชิปเอส
เสียจะตายเสียเอสเอส เอสเสีย
It was at this moment he knew. He fucked up.
ตาย
เสียตายเสียตาย
ตายตายไม่บอกกูหน่อยไอ้เหี้ย
เสียขึ้นมาตายตายตาย
วันหลังอะก่อนโดดลงน้ำตะโกนบอกกูด้วยนะว่ากดไลค์ว่ายน้ำไอ้เหี้ย
เปลี่ยนมือมาแล้ว
แล้วก็ห่วงเพื่อนลืมดูตัวเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันคืออุทาหรณ์ไอ้สัตว์ถ้าเพื่อนจมน้ำอย่าโดดลงไปช่วยถ้าไม่มีห่วงยางไอ้เหี้ย
มอบเถอะเชื่อผม มอบมา
เอาไงอะ
เอาไปไปขึ้นไปเคลียร์ก่อน
อยู่หรือเปล่า
ไปไปไปเคลียร์ก่อนไอ้เหี้ยมึงเคลียร์ก่อนไอ้
เคลียร์ก่อนขึ้นไปเคลียร์ก่อน
แล้วถ้าเขาจะแทง
สัตว์
เคลียร์ก่อน
แล้วดิใครจะห้ามมาอุ้ยยืนรอด้วยอ่ะไม่ไปด้วยยืน
ดูว่าเอ้ยเฮ้ยยืนรอด้วย
เคลียร์
รอด้วย
ตายแล้วอย่าบอกนะควักอาวุธรออ่ะ
เลยมึงเคลียร์เลยสัตว์เคลียร์เลย
ถือไม่ได้ทำอะไรมาแล้วควักแล้ว
เหี้ยควักรอหรือเปล่าควักรอเปล่าดูก่อน
ควักแล้วไอ้เหี้ยควัก
ควักแล้ว
มอบ
แล้ว
แล้ว
มอบมอบมอบ
ควักแล้ว บูทไม้ด้วยโอ้โหบูทไม้ด้วย
อุ้ยอุ้ยเป็นไง
เฮ้ยแป๊บนึงหญิงโทรมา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 
อุ้ย
แล้ว
แต่ขา
ตาม
น้ำเสียว
อุ้ย หนูจะไปแล้วนะคะ
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมยังไม่ได้เจอเสี่ยเลยจะไปแล้วหรอโอเคโอเคโอ
ลงน้ำรอบนี้ลงน้ำอีกแล้วนะ
เชี่ย
เคฝันดีนะครับ
เชี่ยอุ้มมาไม่มีประโยชน์อุ้ย
นะคะ
เจอกันครับน้ำเสียว
เอาเชี่ย
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ
เออน้ำเสียวว่าไงอะ
ไง ไงยังไงอะ
เฮ้ยน้ำเสียวน้ำเสียวเขาโทรมาลาว่าเขาจะเขาจะตอมอแล้ว
แต่เอาไงกับพี่หาดก่อน
ก่อนถามมาเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนไอตัวอยู่ในน้ำเอาไงเรื่องผัวเมีย
รอบนี้ถ้าจะช่วยมึงก็ต้องลงกันไปเองแล้วกูไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ย
ต้องให้เสียเสียเป็นผู้ใหญ่สุดเดี๋ยวคุย
เสียเจรจาได้ป่ะ
ยังไงยังไงยังไง
กับขนมปังก่อนว่าเกิดอะไร
เสียเจรจาเออเสีย
โอ
คุยขนมปัง
เจรจา
เคโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ก่อนเลย
อธิบายเอาลองลองดู
เสียคุยให้เดี๋ยวเสียคุยให้
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
แต่อุ้มชายหาดขึ้นมาก่อนไหมจะได้รับสภาพด้วยให้รับสารภาพให้มอบดีกว่า
มาแล้วปังมาแล้วปังมาแล้ว
ลำบากกูอีก รอก่อนนะ
เชียร์หน้าผมไปเลย
ไอ้หาดเนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ยแม่ง
เออแม่งตลอดเลยพูดห้ามไม่ยอมฟังตลอดโคตร
บอกว่าให้ซื้อรถซื้อรถพุ่งอย่างเดียวเห็นไม่ได้เลย
แม่งจีบหญิงตลอด โคตรเซ็งเลย
เอ่อ ขนมปังครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อเมื่อกี้มันเป็นความผิดของเสียเองครับ
อย่า
คือ
สุภาพบุรุษ
ไม่มันเป็นความผิดของเสียที่เสียดิ ให้ตั้งแต่แรกเองครับไม่งั้นมันก็ไม่เกิดเรื่องนี้หรอกครับ
โอ้ถ้าเกิดเขาไม่สนใจเขาก็ไม่ทำอย่างนั้น
ไม่เสียพยายามห้ามแล้วครับพยายามห้ามแล้วครับ
เหรอคะแล้วเขาก็ไม่ไม่ฟังใช่ไหมคะ
เขาฟังแต่ว่าคนเรามันมันกิเลสอะครับตัณหามันมันผมว่ามันมันมันเกิดขึ้นได้ใน
เหลือ
ไม่ต้องปลุก
ในช่วง
ปลุกขึ้นมาก็โดนตี
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะขอเสียไปปลุกเพื่อนนะ
พี่หาดบอกว่าปลุกหน่อยแต่จะมอบอีกรอบ
ปลุกก็โดนตีเอาไปจงโรงพยาบาลโอ้ชิบหายแล้ว
เป็นไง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 กูทำได้ดีนะกูทำได้ดีนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้ว
อุ้ยใจเย็นใจเย็นขนมปังใจเย็นครับขนมปังปังใจเย็นครับปังปังอุ้ย
ตายตาย
ลงน้ำดิลงน้ำลงน้ำ
อุ้ย
ลงน้ำ
เดี๋ยวฉันนม
เออโอ้มีโอ้มีหลายชื่อ
ใช่
เกี่ยวกับเมื่อกี้ด้วย
อุ้ยมีหลายชื่อ
ระเบิดลงทีเดียว
อะไรไม่รู้ชื่อเมื่อกี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเฮ้ยถ้ากูถามตัวนี้จะน่าเกลียดไหมไอ้ที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย ไอ ซี หรือ โอ ซี วะ
คุกเข่าดีกว่าคุกเข่า
ไอ ซี นะโอเคนะโอ๊ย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 ไอ้เหี้ย
เข้าที่หลังเข้าที่หลัง
แม่งขนมปังครับ
พี่คุณ
เสียว่าคือการจองเวรมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับคือเวรมันต้องระงับด้วยการไม่จองเวรจองกรรมกันนะครับคือถ้าสมมติว่าคุณขนมปังยังตีคุณชายหาดอยู่อย่างเงี้ยเสียคิดว่าเสียไม่อยากให้เห็นคนที่สวยๆจิตใจดีขนมปังต้องตกนรกไปเพราะว่าทุบตีผัวครับ
อย่าอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีคุกเข่าอย่าวิ่งหนี
คุกเข่าคุกเข่า
แต่สามรอบสามรอบก็น่าจะเพียงพอมั้ง
คุกเข่ามอบ
อย่าให้เห็นอีกรอบนะ
เอาแล้วคนนั้นนะที่เก็บไว้ที่บอกผมว่าเงียบๆไว้
โอ้ยมึงไม่ต้องพูด
มีอีกเหรอดา
ไม่ไม่ไอ้นี่เฉยๆเป็นไอ้นี่เฉยผ่านทางแล้วผมเดินเฉย
ชักมึงไม่ต้องพูด
ถ้ามึงไม่หยุดนะเดี๋ยวกูจะแทงมึงเองไอ้สัตว์
จ้าจ้าไงพี่ผมไงพี่ผมไงจ้าจ้าไงเออ
เอางี้แล้วกันครับ
โอ้โหประวัติศาสตร์
เสียเสียคิดว่า
ออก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 
ครั้งนี้เสียขอนะโทษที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 
ประวัติศาสตร์เลยประวัติศาสตร์เลย
ขอถ่ายลงลงบอกว่ายอมแล้วอะไรอย่างงี้
เยี่ยม
หามีอะไรจะพูดไหม
พูดว่ารักไอ้หาดพูดว่ารักไอ้สัตว์จบจบ
ไม่มีอะไรเมื่อกี้มันเป็นการเล่นกันเฉย
ไม่พูดว่ารักพูดว่ารัก
ตอนพี่พูดมันไม่
พูดว่ารักเออไอ้สัตว์มึงจะเช็ดน้องเขาอยู่เลยไอ้เหี้ยอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะเช็ดรถน้องเขาอยู่เลยไอ้สัตว์
น้องเขาจะซื้อรถก็เลยแบ่งกันมา
แล้วทำไมต้องทำหัวใจให้เขาด้วยอ่ะ
ไม่ใช่มันคันหัวพี่เห็นคันหัว
คันหัว
โอ้ยเหี้ยแพ้ว
ต้องใช้สองมือเลยใช่ไหม
มันคันตรงกลางกระหม่อมพอดีพี่เห็นอยู่เมื่อกี้
ตอนแรกเอามือซ้ายมาเกาแล้วไม่โดนก็เลยยกมือขวามาช่วย
รังแครังแคคันหัวธรรมดา
แล้วว่าแต่ขนมปังทำอะไรอ่ะทำไมถึงไม่ไม่ยุ่งหรอ
ไม่
ที่งานยุ่งนี่
เมื่อกี้ไป
ไล่เมีย
เปิดกาชามาทำไม
ขับเคลื่อนไงมันขับเคลื่อนด้วยด้วยแรงปรารถนา
ทำไม
แรงลิษยา
ไปทำอะไรแถวนั้น
แถวไหน
แถวที่ซื้อรถอ่ะ
ก็เห็นพี่ตั๊ดโพสต์รูปอ่ะก็เห็นพี่ตั๊ดโพสต์รูปอ่ะ
หมดเลย
ท่านี้ท่านี้
อุ้ย หัวใจไปที
อะไร
ประมาณ
ก็เลยขับรถไป
โอ้โหไอ้ตัดไอ้สัตว์ ไหม เรื่องแดงเพราะมึงไอ้เหี้ย
มีอะไรให้พี่ช่วยไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ซื้อให้เมียจังหวะนี้ซื้อให้เมีย
หมอโทรตามพี่ยิกเลยต้องต้องไปแล้วเดี๋ยวโดนปรับ
เคลียร์กับเมียก่อนดีกว่าไหม
สวัสดีครับหมอ
เข้าอีเคกับเมีย
ได้เลยครับแป๊บนึงพอพอดีผมเคลียร์กับเมียอยู่ฮะ
แล้วเอาทั้งเมียทั้งหมอเลยเหี้ย
ก่อนเมืองลีได้ครับได้ครับได้ครับหมอโทษทีครับโทษทีฮะ
ยังไงอะ
ต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ไอ้หาดมึงฟังเสียไว้นะมีเมียเมื่อพร้อมนะมีเมียเมื่อพร้อมนะ
เออ
นี่บอกคนนี้เลยเนี่ยคนใส่หมวกเนี่ยสิคนใส่หมวก
ไม่พี่ก็ถ่ายรูปให้มัน
คอนแล้วแม่งแพรวพราว
พี่ติดโซเชียล
เอาไงเราเข้าเมืองกันไหม
พี่ไปด้วยกันแล้วกันสองคนผมเมียเดี๋ยวผม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมาแล้วกูมาแล้วกูมึงมาแล้วกูมาแล้วกูไม่มันจะได้เคลียร์กันไอ้เหี้ยจะได้คุยกันระหว่างทางเออเหี้ยกระจอกชิบหายเหี้ยเป็นกูหน่อยไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้
กูเนี่ยนะไอ้เหี้ยดิ้นก็ต่อยท้องร้องก็ต่อยปากไอ้สัตว์ ดา เมียไม่ใช่แม่เว้ยเมียไม่ใช่แม่งองแงงก็แต่ดูวะเอ้ยไงแล้ว
จริงวะ
มึงเล่าอะไรเงี้ยมึงบอกกูเลยอันไหน ไอ ซี โอ ซี นะกูจะได้รู้ เดี๋ยวกูเล่นเกินเบอร์ไปแล้วมึงไป โอ ซี มีปัญหากันแล้วกูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ย
เอาไปไหนอ๋อเขาไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
เขาไปโรงพยาบาล
ไอเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลเราไปหาหญิงดีวะ
หมอไงเสียหมอปะล่ะ
หมอมีหมอสวยๆหรอ
ได้อยู่
มีมีอะไร
มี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 หมอใหม่หมอใหม่เนยหวาน
อุ้ยสัตว์
โอ้โหชื่อเนยหวาน
แล้วหวานจริงเปล่ามึงเคยชิมยังมึงเคยปาด
ไม่เสียไปไหนโรงพยาบาลอยู่นี่เสียไปไหน
ไม่ใช่
ไปไหนเสียไปไหน
วนมาดูเบบี้ครับ
โอ้เบบี้
ชัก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 เบบี้พ่อก็ชัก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 แม่ก็ชักชักชักเพลงเฮียอะไรเนี่ย แวะแวะมาแซวเฉยๆคิดถึงครับครับ
อยากไปด้วยจังเลยอะค่ะ
ถ้ามาต้องนั่งกลัวจะโดนเกียร์เสียครับเพราะว่ามันเต็มแล้ว
โอ๊ยไม่เป็นไรอะค่ะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะในรถตอนนี้เปิดเพลงชัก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 เนี่ยช่วยเอาชักอยู่ครับเนี่ยช่วยเอาชักอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมาเสียไปโรงพยาบาลแป๊บนึงนะฮะพอดีว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับชักจนเจ็บไปหมดแล้วครับ
โอ๊ย
ไม่ใช่เราเป็นลมชักเราเป็นลมชัก
นะเนี่ย
น้ำตาจะไหลชักจนเจ็บ
เจอชัก ไม่ใช่เราเราเป็นลมชักไง